ขยะขยะขยะผงมาม่าไม่จำเป็นต้องใส่แล้วเดี๋ยวกูเก็บไปแล้ว
อ้าว ทำอะไรครับวันนี้
วันนี้ เชฟนพดลเชฟกิตบดินทร์นะครับ จะทำกับข้าวกันนะครับ ผมไม่รู้ครับผมเป็นคนช่วย
เปิดสูตรทำผัดผัก
เปิดสูตรแป๊บ
<laughs> เปิดสูตรทำผัดผัก
คือรู้วิธีทำแต่เครื่องปรุงไม่รู้
บอกแล้วครับ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรว่าได้ครับ
คิดสูตร
กู ยังไม่รู้เลยที่คิดสูตรอยู่ไหนเนี่ยเอาสูตรไหนเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงเนี่ยดูสูตรแป๊บ
ไอ้สัตว์สูตรเราเองนี่
คิดสูตรเมื่อวานโบราณไว้ก่อน
ไฟ3 ช้อนโต๊ะ
เอาเนี่ยบางกระเทียมก็มี
อะไรไอ้หัวหอมหอมแดง
ใช่เหรอไอ้เหี้ยกูนึกว่ากระเทียม
เออ มึงดูเป็นไหมเนี่ย
ไอ้สัตว์กูนึกว่ากระเทียม
ไอ้เหี้ยนี่ไม่หนักกว่ากูอีก
ร้านกระเทียมใกล้ฉัน
เฮ้ยมีเขียงไหมเนี่ยเหี้ยเอามาทุบหน่อยดิ
บ้านนี้ไม่มีเขียง
ไม่เอามีด
บ้านนี้ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
เอามีดมาทุบเลยเอามีดมาทุบ
อินเสิร์ต อินเสิร์ต
ตอนนี้โอเคไหม
มี
ทำเผื่อแผ่
มีไข่ด้วยเหรอมีไข่ด้วยเหรอ
นี่
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ยังไอ้เหี้ยยังเหลืออยู่ทำเผื่อแผ่ทั้งบ้านเลยแล้วกันนะ
ตามเชฟเต่าครับวันนี้เชฟเต่า
เชฟสาวนำทัวร์ครับวันนี้
สูตรบ้านๆที่เหี้ย
เอาอีกแล้วเหรอ ไอ้สัตว์นี่ก็บ้านเกิน
ปรับเผากระทะหน่อยครับ
กูอยากจะรู้เนี่ยใครเอาน้ำมันใส่หม้อเนี่ย
เออจริง
ออกเอาอันนั้นออกเลย
ต้มน้ำมัน <laughs> ต้มน้ำมัน
เฮ้ย
ขายอะไรครับ
ไข่กูเนี่ย
หอยไข่เป็นฟองนะตามนั้นแหละแก
ไอ้เล่นมุกไม่ทันกด record ไม่ทัน
ไข่หมานี่ไข่หมา เฮ้ยเหี้ยตรงนี้มัน
ว่าไงแวน
ไข่มีสาขอฟองเลย
เฮ้ยเตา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 
อยู่โอเค
อันนี้ผัดผักเลยเหรอครับ
ไข่มีสาขอฟองโอเค
ใช่ผักไปเลย
ไหนจะทำผัดผักนะครับเพื่อนๆ
เอ๊ะ ไม่ยกนะ
เอา เอาแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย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 
เตาหลุดไอ้เหี้ย
อันนี้คือผัดไปด้วยกลัวกลัวกลัวกระเด็น
ไม่กลัวครับผมแค่จะโชว์สเต็ป เดี๋ยวเราผัดให้น้ำมันออกก่อนนะครับ
อ๋อผัดให้น้ำมันออกก่อน ปรุงยังครับอันนี้ปรุงยัง
ยังครับยังครับขอให้ผักมันนิ่มกว่านี้ก่อน
จะจามละ
มันของอันเก่าแล้วแหละไอ้เหี้ย
เออเอ้ยไม่จับกระทะไว้อะครับเออจับกระทะไว้เวลาคลุกอ่ะ เอออันนี้ผักซื้อมาจากที่ไหนโลตัส
บ้านกูเอง
อ๋อคือว่าผักโลตัส
เมื่อไหร่น้ำไม่จะออกวะ
ต้อง
กี้
รอ
ลงมาหุงข้าวเร็ว
มันเหิด
มีฝาป่ะเฮีย
ฝา
ขอน้ำเลย
น้ำอะไรครับ
ได้น้ำอะไรก็ได้
<laughs> เอานี้มา
ผมล้างให้หน่อยกูเนี่ย
เอานี้ บิ๊กโครา
เดี๋ยวไม่ต้องเยอะ
ทำอะไรอะป๊อปคอร์น
โอ้
ป๊อปคอร์น
ไม่ใช่ป๊อปคอร์น
ทำป๊อปคอร์นเหรอ
หิวเลยเนี่ย
เอ๊ะทำอะไรครับเนี่ย อันนี้ทำอะไรครับ
ไม่มีเขียงเลย
ซอยหอมครับ
ป๊อปคอร์น
ปุ๊บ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 
เหี้ยอะไรเลย
เออน่าจะแบบว่าไปโรงหนังอ่ะเก็บตังค์ไปเที่ยวโรงหนังใช่ไหม
เออ เออวะ
ไปทำพี่อะไร
นั่นแหละ
ซื้อป๊อปคอร์นแล้วก็ออก
เออนั่นแหละเพื่ออะไรอ่ะ
เลยนะกูกับไอ้แชมป์เนี่ย
เฮ้ยเคยนะเว้ยกูไปซื้อป๊อปคอร์นมาถังที่อยู่บ้านกูจำได้ถังเหี้ยนั่นอ่ะ
อ่า
นั่นแหละกูไปซื้อป๊อปคอร์นมาแล้วกลับบ้านไม่ได้ดูหนังเหี้ยเลย
หาอะไรแดก
เออแค่นั้นแหละกูก็ไม่รู้กูทำทำไม
ไอ้เหี้ยจำได้ไอ้เหี้ยสงกรานต์จำได้เลย
ใช่ไปกับมันแบบเอออะ
ตัวเปียกว่ายังไม่ได้เล่นน้ำมันเหรอ
ไม่ได้เล่นไม่ได้ไม่โดนไม่โดนด้วยซ้ำ
ไม่ได้เล่น ไอ้นั่นมันอะไรวะไอคอนวะที่เราไปอ่ะ
ไอคอนไอคอน
แม่งคิดว่าจะเปียกไอ้เหี้ยไปตอนไม่มีคนในเวร
แม่งสาวแม่งเสือกมาขอป๊อปคอร์นอีก กูให้ด้วยไอ้เหี้ยมึงกล้าขอกูกล้าให้เอาดิ
เออแม่งเดินหนีกูเลย
หิวหิว
หิวอ่ะขอกินได้ไหมคะบอกมาเลย
เอาดิเอาดิกูให้ไอ้เหี้ยเอาดิ
แม่งหนีเลยเหี้ย
มึงกล้าขอกูกล้าให้เอาดิ
กูรั่วเลย
อันนี้ผัดอีกนานไหมเนี่ย
อีกนานอ่ะเพราะว่าผักมันแข็งๆอ่ะ
อืม
มันต้องผัดให้เปื่อย
ความจริงมันต้องแช่น้ำก่อน
ใช่เราไม่
เออ
อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
ได้แชร์ทำไม่เป็น
เราไม่รู้อ่ะมันไม่ได้ทำนานแล้ว
ก็พยายามคุกๆหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวผักมันไหม้
ใช่ถูกต้องครับคุณ
เดี๋ยวเริ่มใหม่แล้วไอ้เหี้ย
เมื่อไหร่ตัวฮากูจะมาเนี่ยตัวฮากูคุยโทรศัพท์อยู่ข้างบนอ่ะคุยกับสาว
โมโห
อยู่กับแม่ไอ้เหี้ย
สาวอ่ะสาวแม่
เออ
สาวแม่
นี่นะครับฝากถึงน้องบังเอิญนะครับ
ก็ติดแม่อยู่ข้างบนนะลูกนะ
ฝากถึงน้องบังเอิญ <laughs> เห็นกระดานนี่
แล้วอันนี้โอเคไหมผักอ่ะ
ได้แต่เอาให้มันไอ้นี่กว่านี้
โอเค
เพราะว่าพี่ต้องใส่น้ำอีกใส่น้ำอีกอ่ะ
อีกเยอะเลยนะ
ไม่ต้องห่วง
ตูมไฟ
ไฟลุกไอ้เหี้ย
ผักบุ้งไฟแดง
ไม่ใช่ดิไม่อยากอุ้มดิ
แล้วจริงนะไอ้ที่นี่ล้างยัง
อันไหน
อันเนี้ย
ฝาหม้อ
มันไม่มีใครใช้
ไม่มีใครใช้นะ
ต้องไปล้างก่อนนะ
กูไทยประดิษฐ์แกกูเล่
ไม่เป็นไรโดนความร้อนก็สะอาดไปแล้ว
เอ อ
เออมันต้องปรุงแล้วเพราะว่ามันผักมันแข็ง
ใช่
หอยต้องเยอะสุด
ต้องใส่หอยครับตาอีป้า พูดแบรนด์ไม่ได้อะไม่ได้จ่าย
โอเคกูเชื่อ
ตา
เอ้ยไม่ออกวะ
ตาแบรนด์อีป้า
อย่าบอกว่าหอยหมดอ่ะ
เออเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
หอย
น้ำมันหอยหมด
แล้วไม่ต้องเยอะสุดด้วยนะหอยอ่ะ
ไอ้เหี้ยน้ำมันหอยหมดชิบหายแล้ว
ไม่มีเหรอบนนั้นไม่มีแล้วเหรอ
หมดแล้ว
แล้วหอยไม่ต้องเยอะสุดด้วยนะ
โอ้ยน้ำกระเด็น
ละลายแล้วบางน้ำมันหอยหมดเหรอ
เฮ้ยเอาผักขึ้นด้วยนะเดี๋ยวไหม้
เฮ้ย มี
เออมา
ยกกระทะขึ้นด้วยนะเดี๋ยวไหม้
เดี๋ยวใส่ในนี้มา เยอะๆเยอะๆเลย
กลัวมึงต้องซื้อน้ำมันหอยให้เขาใหม่แล้วล่ะไอ้เหี้ยหมดแล้วเนี่ย
พอ
ใส่เลย ในนี้ใส่อะไรอ่ะใส่
ซีอิ๊วขาว
ตาเด็กกลมเด็กกลม
แกะหน่อย
โอ้โหไอ้เหี้ยตะกองแก๊ก
เยอะไหมน้ำตาล
อันนี้ใส่น้ำตาลแล้วนะครับทุกคนรู้อยู่แล้วผัดผักทำไงอันนี้ถ่ายเล่นๆว่าทุลักทุเร
แล้วเอาน้ำปลาเลยใช่ไหม
น้ำปลาด้วยดิผัดกะหล่ำน้ำปลาผัดผักต้องมีน้ำปลา ไม่มีน้ำปลามันไม่ใช่ผัดผัก
ครับ
ใส่น้ำปลา
อันนี้สูตรจากคุณย่าผมนะครับ
เออโอ้โหรถแม่งขับดังอันนี้สูตรอะไรนะ
สูตรรูเตี๋ยว
<laughs> สูตรจากคุณย่าคือสูตรรู้เตียว อันนี้คือใส่น้ำปลานะปลาน้ำปลาแท้
ของว่าอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรก็ได้
แล้วเราก็
นี่บ้าบอ
ปิดท้ายด้วยบิโคล่านะ
เปิดวันนี้กล่องโบราณไว้ก่อนเดี๋ยวไม่ใช่พิโคล่าดิ
ก็เฮีย โอเค
อันนี้บิโคล่าของเราปะเนี่ย
ของกูซื้อมากินได้กินได้
โอเค
เฮ้ยทำไมไม่จิ้มฟันวะ
อ้าว
อ้าวไอ้เหี้ยมาไงเนี่ย
แดก ขี้ปากใครอ่ะเอ้ย
หล่นไปได้งั้นได้ไง
รออยู่ตรงนี้ เอาให้เต็มที่จะอยู่ตรงนี้ที่เธอตามสบาย
จ้ะ
เมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี
ตรงไห้น
มัน
บานพ่อเลย
บ้านพ่อเลยเหรอท่าน
อันนี้ไข่อะไรอ่ะ
ไข่หมา
อย่าเพิ่งดิมันอย่าเพิ่งพลิก
ไม่ ช้อนก่อนซาะก่อนไง
อย่าเพิ่งพริกเดี๋ยวเผ็ด
เออใช่ <laughs> ไม่ใช่ปะวะ
เฮ้ยอย่าแซะดิเฮียเป็นคนยังไงเนี่ย
เออเฮียคนไม่ดี
มึงทำเองได้ไหม
เออ
เฮียไม่ขี้แซะดูนะเว้ย
เออแม่งขี้แซะไอสัตว์เย็ดแม่
เหี้ยอะไรเนี่ย
คุย
มันไม่ได้แซะแล้วมันจะพลิกแล้วอ่ะคุณลุกก่อนเลย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวแม่งโดนกู
ไม่โดนหรอกโธ่
มึงว่าอร่อยปะจานเนี้ย
อม
โอ้น้ำมันไอ้เหี้ย
มึงว่าจานนี้อร่อยปะเต๋า
ขี้แตก
แม่งน้ำมันเยอะเกิน
โอ้ทอดไข่อ่ะมึงดูดิทอดไข่ยังทำกันไม่เป็นอ่ะ
ถามมันนู่นนี่
ไม่ใช่กูละ
เนี่ย
แหมบอก พอ
กูไม่รู้มึงเทเยอะขนาดนั้นกูไม่เห็นนี่หว่า
ก็พอทอดไข่เงี้ยเขาเลย
กูหันมาอีกทีแม่งท่วมน้ำมันไปแล้ว
ก็พอทอดไข่เงี้ยรัชนีกรเขาเลยทอดทิ้ง
จะ
เออสมควรแล้วแหละ
เฮ้ยกูไม่ได้ทำกับข้าวกินเองนะเว้ย
เออ
ฉันยังไม่พอลองเดิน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 
กูเกลียดเสียงกูเกลียดเสียงมากเลย กูเกลียดเสียงมากเลย
โปรดอย่าเข้ามาเลยอย่าเข้ามาเลยอย่าให้ฉันเป็นนางเดิน โปรดอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ไอ้แชมป์มึงควรเอาน้ำมันออกตั้งแต่ก่อนมึงเทไข่แล้วมึงมาวิทย์อะไรตอนเนี้ย
เอ้ยคุยเออวิทย์อะไรตรงนี้
ไม่เป็นไรผมไทยประดิษฐ์พี่งานหยาบงานหยาบงาน
มันอม มัน
มันอมจะมันอมควยไอ้วะ
หยาบ <laughs> อะไรนะอะไรนะ
ไอ้เหี้ยมึงเล่นที่อะไรเกรงใจคนตัดต่อดิวะ เย็ดแม่
ช่างไม่เองอ่ะ
ไอสัตว์คนตัดต่อเหนื่อยนะเว้ย
เออ
ก็มันก็เต็มของพี่เลย
มึงว่าอร่อย มึงว่าอร่อยป่ะจานเนี้ย
เฮ้ย
เต๋าว่าอร่อยป่ะ
เชื่อมดิ
ไม่ต้องห่วง กูไม่แดกแล้วหนึ่ง
ไอ้เหี้ยทิ้งเพื่อนเลยเหรอ
กูไม่แดกไข่เจียวนี้อยู่แล้วด้วยมันใส่ถ้ามันไม่ใส่หอมแดงกูแดก
อ๋อ
มันไม่ใส่หอมแดงบังไม่กินหอมแดง
กูไม่แดกหอมแดง
ใช่
ไม่ชอบ
ไอสัตว์กูลืมหยิบจาน <laughs> กูก็ว่าอยู่ลืมเลยวะ
เฮ้ยถามหน่อยจะเอาพริกแบบไหนพริกแบบนี้เลยหรือแบบหั่น
ทำอะไรอ่ะ
บอก
มองกล้องได้มองกล้องได้พูดกับกล้องอ่ะ
อันนี้มันเป็นพริกแห้งมันมีอยู่สองแบบแบบหั่นกับแบบเนี้ยแต่แบบไหน
ครับผมครับผม อ่า เอาหั่นเอาหั่นเดียวเอา
อาหารนะเออได้หั่น
หั่นนะ
เจียวหอมแดง
Insert
Insert ครับ insert insert ครับ insert insert ครับ insert
ว่ามันจะโดนแบนตรงมีดมึงเนี่ยแหละ
มันก็เซ็นเซอร์เอาเป็นรูปไก่ไอ้เหี้ย
เตะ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 อ่ะเซนเซอร์เอาติด
รูปไก่รูปไก่รูปไก่
ไม่ตั้งแต่
ไก่โอ๊กไก่ไก่โอ๊กอะไก่โอ๊กอะ
ควย
เออเอาไก่โอ่งมา อันนี้ใช้เยอะป่ะพริกอะกินเผ็ดเหรอกินเผ็ดเหรอ
ก็กินเยอะก็แบ่งแม่ด้วยไง
ไม่ตั้งแต่เห็นควยแตกเมื่อกี้แล้วไอ้รั่วเลย
อ๋อ
แม่งเซนเซอร์ยับ
โอ๊ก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 
เสียงสับเหรอเสียงสับ
ถือสับถือสับ
เฮียแชฟทำอะไร
เอาหยาบไหม
เอาอย่างครับ
ไอ้ควยสัตว์ไอ้หน้าหี
ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย
ไม่น่าเลย
ไม่น่าเลยภาพของกูไม่น่าพูดเลยไอ้เหี้ย
เหนื่อย เหนื่อยแก
เซนเซอร์อีกแล้ว
ไม่เอากูล
สับข้างล่างก็ได้มั้งเหี้ยเดี๋ยวโต๊ะพัง
งอย่างนี้เลยแหละไม่ตัดหรอก
ไม่ดีมั้งเด็กดูเยอะนะ
เด็กกระโปรง
เด็กกระโปรงไอ้ด่าคนดูกลัว
เฮ้ย คนดูก็ไม่เว้นนะ
เนี่ยคนดูร้องแล้ว
เฮ้ยลงมาแล้วเย้ล้างจ้าน
เย ล้างจานล้างจาน
ล้างจานล้างจานล้างจาน
เอาเปลือกไอ้ถามหน่อยเอาเปลือกไหม
กูกลัว
เอาไปทำเหี้ย
เฮ้ยมาหนึ่งมุก
คือเป็นงี้หนูบอกเพื่อนไว้ก็คือมันมีรุ่นพี่ชวนไปมั้ง
เอาออกอากาศไม่ได้ครับมันออกอากาศไม่ได้
เอาไม่ใช่มุกเหรอ
ไม่มุกไม่มุก
โอ้โอ้โอ้มุก
ผมจะเอาหนังยางไปตีตูดเท่ากันนะครับ
จานอะไรเงี้ยไปดีตื่นแล้ว
โอ้ยขอโทษ
ไอสัตว์เกือบตัวบันได
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
ทำอะไรกันอ่ะสองคนมีเปลี่ยนเสื้อเปิดโรงเรียนเลย
ปิดเดียว
เอาลง YouTube
ไม่ดีวะ
ก็โดนเรียกแน่
แม่โดนรอ
เอามาดิ10 บาทเอามาดิ10 บาทเลย
มาดิปะเดี๋ยวกูก็ต่อไปซื้อน้ำแข็งดีกว่า
เฮ้ยช้า ช้า
เร็ว
ไอ้เหี้ยไม่เปิดตูดกู
ไปครับ
เหลืออะไรอ่ะล้าง
แต่แค่ล้างน้ำเปล่า
น้ำ
ลุยเลย
ไอสัตว์มันเปียก
ฮะ
เฮ้ยกล้องไม่โฟกัส
เฮ้ย
มีกล้องไม่โฟกัส
君の虜になってしまえばきっと。
โอ้ยสวัสดีครับ
แมวเป็ด แมวเปรตแมวเปรตนี่แมวเปรต
ผมชื่อขวัญข้าวครั
แมวเปรต
บ ผมชื่อขวัญข้าวครับไหนสวัสดีทุกคนกันเนาะสวัสดีพี่ๆกันเร็วมันดื้อนะตัวเมียนะทุกคน เอาไปไม่จับละเบื่อ เหม็น โอ้โหฝนเล็บฝนเล็บฝนเล็บ ฝนเล็บเลยน้องขวัญข้าว ว้าย แจ๊บกินเหล้าเหรอ
No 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 Big Kura
อ๋อ บิ๊กโครา อินเซอร์
ไอ้เหี้ย บิ๊กโคล่ากูไปอินเสิร์ตด้วยเหรอ ไม่เอาฝาไป
เป็นไงวันนี้นินทาอะไรกูบ้างตอนพวกกูไม่อยู่อ่ะ
ไม่มีครับไม่มี Cheers
เออกิน เหล้านะครับ
โอ้ยเหี้ยหวานปิ๊ดเลยเหี้ยใครทำตาลตก
แล้วกับข้าวนี่เป็นไงครับอร่อยเหรอ
อูมามิครับ
ทำเสร็จแล้ววางพื้น
สุดไหมล่ะครับนั่งข้างบนแต่วางพื้น
เดี๋ยว เราขึ้นไปข้างบนไง น้องมิวก็ล้างจานอยู่นะทุกคน
ที่บอกคน
อร่อยไหมครับ
อูมามิครับ
อันนี้อะไรเนี่ยทำอะไรครับเนี่ย
ล้างหำ
เฮ้ยถ้าผมถ่ายติดโรงเรียนคุณจะโดนด่าไหมครับเนี่ย
ไม่โดนหรอกครับ
ทำไมอะครับพูดดีๆนะ
ไม่พูดดีกว่า
ล้างจานกลุ่มชายฉกรรจ์อยู่ด้วยกัน
ในการลุมล้างจานกัน
โอ้ยโอ้ย
เออเหี้ย เหี้ยน้ำพุ่งน้ำพุ่ง
เฮ้ยเต่าเดี๋ยวแมวออก
ตัวก็
ใช่เต๋าเหรอ
ตัวก็ไม่ใช่เล็ก
กว่าไม่น่าใช่เต๋า
แม่เหรอ เปิดฟัน
ๆนี่ครับ5 ทุ่มแล้วผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยน
ไม่ใช่
อร่อย